สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับเมื่อนี้สอพาโชคก็มาพบกับพี่กับน้องคือเก่าแล้วครับเมื่อนี้สิพาพี่น้องไปพบกับเซียนหนองคายครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นอยู่ในสายพร้อมกับเฮห้าครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณเฮห้าพารวยครับ ที่เอื้อเฟื้อเทปวิดีโอนี้มากครับ ขอบคุณครับ ครับก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเซียนหนองคายครับ ที่เสียคุณแม่อันเป็นที่รักยิ่งไปครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับหากพี่น้องก็ตามสอพระโชคมากครับ เดี๋ยวสิฟ้าไปฟังน้ำกันว่าเมื่อนี้เซียนหนองคายเพิ่นสิได้ตัวใดครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขในตารางเพิ่นก็มีเจ็ดมีสามมีแปดครับที่มาเนาะครับเนาะสำหรับวันนี้สิได้ตัวใดตามสอพระโชคมาครับพี่น้องครับ
อืมอืมอืม
เอาสิเข้าเรื่องเด้อบาดนี้ครับได้ยินข่าวว่ามาอยู่ใกล้ๆกันนี่มันบ่ครับมื้อนี้เดียวนี้นะครับ
ครับครับ ครับ
ได้ยินข่าวว่าคุณแม่ของอาจารย์เซียนหนองคายนี่เสียมันบ่ครับ
อยู่บ้านเกิดนะครับ ครับครับ
เอาแสดงความเสียใจนำเด้อครับอาจารย์ครับ
เสียแบบกระทันหันครับ ครับครับ
เราเป็นโรคอันใดล่ะครับโรคซาร่าบ่คือจังใดครับ ผมอาจารย์
บ่แม่นโรคชราเพิ่นเราเป็นโรคหัวใจโตครับ
โอ้เราเสีย
นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณอาทิตย์หนึ่งนั่นล่ะ
ครับ
ว่าลูกบ่มีเวลามาก็เลยว่าสิลงมาก่อนมาบ่ทัน
ครับ
เพิ่นไปก่อน
ครับเอาโอกาสนี้ก็ทางที่ห้าพระรวยและมันนี่ชาแนลช่องน้องเดียวพระรวยก็ขอแสดงความเสียใจน้ำเด้ออาจารย์เด้อครับผมก็
ครับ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 
ก็จะโอนเงินไปซอยทำบุญอยู่ดอกครับ
ครับขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ ครับ
ครับหลังจากคุยกันแล้วนี่ละจะโอนให้เด้อซอยทำบุญกับคุณแม่นะครับ
ครับครับครับ
อาจารย์เส้นน้องค่ายมีจังไดมาฝากแน่นอนครับงวดนี้หมานบองวดที่ผ่านมาครับ
บ่หมันนะครับ เพราะว่าไปซื้อลอตเตอรี่อันมันเป็นเจ็ดสองสองเจ็ด
ครับ
มันก็จักสิไปคืนเงินนำผู้ใด
มันไปออกบนกับมันออกล่างมันจังสิได้เนาะจ้ะ
ครับตั้งสี่ห้าใบ
ครับ
อันไปจับอันโค้งสุดท้ายเขาเจ้าก็อุ้ยเนาะมันเป็นเลขตัวเก่าออกสามเจ็ดกับเก้าสามเนี่ยถึงนะ
ครับ
ไปฟันธงให้เขาเจ้านะโค้งสุดท้าย
นี่อาจารย์จับให้สามเจ็ดหนึ่งว่าสันได้สามตัวตรง
สามเจ็ดหนึ่งเด้อสองไปหายไปใส่แต่นี่สองผัดบ่มาได้ล็อกเนาะ
เกือบ
เออนั่นละอันละงวดนี้จะเป็นเลขเลขบะเขือเด้ออันเด้อ
เลขบะเขือบ่
นั่นละตัวนั่นล่ะ
มีทั้งสามตัวเลยบ่ครับ
แม่นมันมันเป็นเจ็ดหันหลังแล้วกันเลขหนึ่งเลขสาม
เอาเขียนเลขบะเขือไว้เนี่ย
เดี๋ยวสิส่งไปเบิ่ง
เลขมะเขืองาน
เลข
เดี๋ยวสิ
ศพ
มะเขือคุณคุณแม่เนาะ
คุณแม่เลี้ยงว่าซั่นน่ะ
คุณแม่เลี้ยงที่เราเสียชีวิตนะครับ ของ
สามเจ็ดหนึ่งบ่จ้า
คุณแม่ของอาจารย์เซียนหนองคายนะครับ
ครับ ครับอะอะอะตามผมเบิ่งเนาะให้ไปไปตีอีกที่ก็ได้
พ่อพ่อส่งมาให้ในเด้อจ้าเพื่อหนูสิขึ้นหน้าจอให้ FC เบิ่งว่าเพิ่นเห็นคือเฮาบ่เนาะ
นั่น ครับครับเดี๋ยวผมจะตกไปทางในคุยกับเจ็ด
จ้า
ครับ
เลขมะเขือ
ไปตีหารบ่คือกันหาผมตีจังหนึ่ง
ครับ
มันบ่ค่อยมันบ่แหล่แหมมันขาวๆเบิ่งยาก
ครับเลขบักเขือเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อครับเขาเขาตรงๆเลยเด้อ
เลขมะเขือพ่อเห็นสามเจ็ดหนึ่งบ่จ้า
ๆครับว่าซั่นล่ะ
เดี๋ยวจะโชว์รูปมะเขือให้ดูนะครับ FC
FC เห็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อจ้า
เห็นตัวใดอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ อาจารย์เซียนหนองคายเดี๋ยวนี้เพิ่นเอาคือสามเจ็ดสองตรง
เอาบิวคือเขียนสามเจ็ดสองอีกแล้ว
บ่แม่นแม่นอยู่บ่
มันออกแล้วงวดก็มันสิออกอีกบ่พ่อโอ้ยเที่ยวเขียนผิดอยู่
บ่แม่นยายยู่มือใส่แล้วบ่ มันมันเป็นไปได้เบิดดอก38ก็ยังออกได้เนาะ
ออกได้เลย
อัน FC ยังคอมเมนต์ว่า
เดี๋ยวเว้าเด้อบางเทื่อ
FC ยังคอมเมนต์แอดเดี๋ยวเขียนผิดเขียนถูกก็สิถือเลขหลายเน้องมือสั่นว่าสั่น
เออได้หลายบ่ล่ะ
บ่ถือ
บ่ถึงหมดครอบครัวจ้ะ
หมดครอบครัวเลยงานนี่ย้อนหยังย้อนบ่มักเลข
โอ้เลขมัน
ย้อนบ่มักเลขสามแปดไป
เนาะ มันสิมาจังไดล่ะออกบางอย่างนี่มีแต่ผีบ้าท่านเดียว
แม่น ไปมักสามสี่สี่สามนี่เท่าใดเอาหมด ขนเอาขนเอาว่ามันพ่อไว้เนาะ
อืม เซียนหนองคายก็เป็นนำ73 37ตั้งหลาย
ครับ
ออกรอดปองปัดโดด
ออกร่อนฟองปัดเลยตี
อืม
สำหรับเลขบักเขียเนี่ย ของแม่ไก่นะครับว่าแม่นตัวเก่าคนถึงสิถือหลาย
เอออันนั้นก็ตัวเก่าอีกบ่นะ
มันเป็นสามแปดบักคักๆเลขบักเขือล่องนะ บาทนี้มาอยู่หน่วยกล้วยที่บาทนี่นี่เราเราก่อนเราสู้ฟัง้ที่ไปที่มาของมะเขือมันสิแม่นซำใดสินะบาทนี้อยู่หน่วยกล้วยแล้วอีกสี่สองเจ็ด
โอ อืมอืมอืม เออ
นั่นละก็คนที่ถือหลายบาทนี้สามแปดคนมา
ถือ
แต่ว่ายาย
ถือหลายดอกถือ
อันยายอยู่นี่เราก็เราก็มักเลขอยู่เด้
ครับ
มักเลขอยู่เราเป็นคนมักเลขอยู่
แม่น คันผู้ใดมักเลขเพิ่นก็สิให้โชคจั่งซี้ล่ะจ้ะแม่กายแล้วก็มักเลข
จังว่าสิบ่ให้ค่ารถบ่ให้บ่ให้ค่ารถลูกอยู่บ่จังว่า
เราก็สิให้ย่นละ
เอาจ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับอาจารย์
บวชอะ ครับ ผมพร้อมจะด่วนแล้วเอาเลย
เอาครับ
จ้า
อ่าซ่องแถวที่หนึ่ง
แถวที่หนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
เก้า สองหนึ่ง
สอง หนึ่ง
อ่าแถวที่สอง
แถวที่สอง
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ด
เจ็ดศูนย์
ศูนย์ห้า
ห้า
วิ่งสองตัว
วิ่ง
วิ่ง
ห้ากับเก้า
วิ่งห้ากับเก้าอืม
เน้นในป้อมเน้นหา
เน้นห้า
เน้นหาห้วยสิบ่มาหาสองสองหาซะบ่ละอาจารย์
ครับ ไม่รู้ครับนึกว่าเด่นๆเลย
อืม ยินบ่ของแม่ไก่
ครับ
หาสอง อันนี้เว่าสู้กันฟังหามาก
ว่าจะมีได้ตารางอยู่
ข้าเจ้าก็ ว่า ข้าเจ้าเห็นข้าเจ้าเห็นเลขมือว่านนี่ เอ้า คือเข่าทางเทพนะ
จังว่านั่นก็
ก็เจ้าว่ามันเลขงามงวดนี่
เรียกง่ายมี
ก็บ่รู้เนาะเฮาก็
ครับ
ครับก็บ่รู้ผู้จับก็บ่รู้คือกัน
ยังมีเจ็ด
เอาเลขจับคู่สองตัว
จับคู่สองตัวเอาเอาวันนี้ยังมีเจ็ดมีหนึ่งเด้อครับ
ครับ
ในในตารางของอาจารย์เส้นน้องค่ายนะครับ
จับคู่เนาะ
เอาจับคู่
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้า
ศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์
โอห้าศูนย์ประมาณศูนย์ห้า
ห้าศูนย์
ครับอ่าลงมาแถวล่าง
เอาแถวล่าง
เก้าห้าเก้าสองห้าหนึ่ง
เก้าห้าเก้าสองห้าหนึ่ง
สามตัวบนสองหาง
สามตัววนสองหาง
หนึ่งเก้าสอง
ต่อไป
เขียนยัง
ครับ
เขียนแล้วบ่
หนึ่งเก้าสองแล้วครับ
ฮะ
หนึ่งเก้าสองเขียนแล้ว
หนึ่งเก้าสองแล้วก็ เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสอง
ครับมีสองหางวันนี้ขีดเส้นใต้ก็คือหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
สองหางสองตัวก็เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์ครับสองหาง
เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์สองหางนะครับ
มักว่ามักกระจับในตารางเด้อ FC ให้เบิ่งเอา สังเกตบางอย่างเนี่ยตรงกันสองงวดเลยเด้ทีห้า
ครับ
อันสามแปดกับเจ็ดหนึ่งมันมันสิซื้อลอกกันเลยเด้บางอย่างนี่
อื ม
สามแปด
สอง
นี่เดสามแปดมันก็ล็อกตรงกันแถว
เออ เจ็ดหนึ่งก็อยู่แถวเดียวกัน
อืมมัน ก็ซื้อกัน
ครับ
อยู่แถวเดียวกันก็ประสังเกตเอาอันนี้ระหว่างเจ็ดเก้านี่เจ็ดเก้านี่ซื้อกันเด้เนี่ย
งวด อืม
แมน
มีเจ็ดเก้ามีสองศูนย์มีหนึ่งห้า
อันนี้เว่าว่า ครับ
ล็อก
แมน
ตรงกัน
ครับ
ผู้ใดมักอันใดก็ลองจับเบิ่งเองอันอาจารย์ก็บ่ได้จับให้หมดทุกชุดเนาะจ้ะมันสิเป็นหลายโพด
ครับเอาแต่ตัวมักผู้ใดมักในตารางนะเฮ็ดเอาเลย
เอาแต่ตัว จ้า
บ่ท่านได้พลาดจักงวดนะครับ ตามเลขในตารางของอาจารย์เซียนหนองคายนี่ครับ พี่น้อง
แชมป์ตลอดกาล
ครับ
แชมป์ตลอดการครับพี่น้องบ่มักในส่วนที่อาจารย์เซียนหนองคายเพิ่นจับคู่ให้กับเบิ่งเอาอยู่ในล็อกนะครับ
นะ
ครับ
ระวังหกแถว
เลขวิ่งก็บ่เคยพลาดเด้ครับเลขวิ่งอะบ่บ่พลาดเด้
ครับ
อืมวิ่งเจ็ดงวดที่แล้ววิ่งเจ็ด
ครับ งวดที่แล้วนี่วิ่งเจ็ดโดดๆเลยนะ
วิ่ง
วิ่งเจ็ดวิ่งสี่แต่ก็มาหนึ่งตัวมาเจ็ด
อืม พี่น้องให้จับตาดูดี
งวดนี้พิเศษงวดนี้พิเศษขีดเส้นใต้ให้พร้อมหา
เน้นหา
เน้นเน้นห้านะครับ เน้นหานะครับ งวดนี้นะครับ
มีเลขมะเขือน้ำเด้อจ้าสิขึ้นหน้าจอให้ FC เบิ่งให้พ่อน้องค่ายส่งมาให้
ครับเออหลัง หลังไม่เดี๋ยวผมสิส่งใส่ไลน์ไปให้
ครับ
จ้า
เอาขอบคุณอาจารย์เสี้ยนน้องค่ายหลายๆนะครับ เด้อ
ครับครับครับ
ครับขอแสดงความเสียใจครับคุณแม่นะครับ เดี๋ยวอีกจังน้อยผมจะโอนเงินไปซอยทำบุญน้ำนะครับ
ครับครับครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
จ้า
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเสียงของเซียนหนองคายสนทนากับเฮียห้าพารวยครับ พี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับเด้อสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับพี่น้องครับให้วิเคราะห์ให้ดีก่อนที่เฮาสิลงทุนครับเลขจับคู่เพิ่นก็มีเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าเก้าสองห้าหนึ่งครับ เลขสามตัวหนึ่งเก้าสองเจ็ดห้าสองครับเอาเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับ ส่วนเลขมะเขือกับสามเจ็ดหนึ่งครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ เด้อที่เขามารับชมรับฟังครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีครับรวยๆเฮงๆทุกผู้ทุกคนครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ เพื่อสิได้ต่อสู้กับโควิด -19 ต่อไปครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ